ชาวธาตุลมนะคะ ชาวชาวธาตุลมตุลเมถุน กุมนะคะชาวธาตุลมนะ ขอพลังงานของคุณเป็นอู้ Ten of Wands นะคะ ประสบความสำเร็จนะ ปิดจ็อบ ปิดยอดนะคะ ปลายปี ปีนี้แบบด้วยความสำเร็จท่วมท้นเลยนะคะ ผลงานแบบดีมากๆนะคะ ได้รับการเชิดชูนะคะ เจ้านงเจ้านายเพื่อนร่วมงานนะคะ เชิดชูเกียรตินะ คุณอาจจะได้รับโบนัสก้อนโตหรืออะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องงานประสบความสำเร็จ คุณปิดจ็อบได้แบบสวยหรูมากๆเลยนะคะ ความแฮปปี้ ความแบบมีความสุขที่ทำงานสำเร็จซะมากกว่านะ งานเสร็จสำเร็จดังใจอะไรประมาณนั้นนะ วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้า ขอพลังงานเหตุการณ์สำคัญสำคัญวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ธันวาคม สองห้าหกหก ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ตุลมิถุนกุม Queen of Cup นะคะ เป็นที่รักนะคะ เป็นที่รักนะคะ เป็นที่รัก ไพ่คำแนะนำ โอ้ my god King อุ้ยไพ่คู่มา Queen of Cup นะคะ ไพ่คู่ก็มา นี่เลย ไพ่คู่มาค่ะ วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ ชาวธาตุลมนะ ตุลมิถุนกุมนะ นี่เลยความรักคุณจะสุขสมหวังหอมหวานมากเลย คนที่เป็นคนโสดจะเจอคู่ คู่ของคุณนะ King of Cup กับ Queen of Cup ได้เวลาฟ้าเปิดให้โคจรมาพบกัน คนที่คุณพบในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก นั้นคือคู่แท้ของคุณเลยนะคะ ให้และรักเท่าๆกัน ไม่ได้แบบรักข้างเดียวด้วยนะ เขาก็ปิ๊งคุณ คุณก็ปิ๊งเขาแบบว่านะ เข้ากัน เคมีเข้ากันมากนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณก็จะหอมหวานชัดเจนนะคะ มอบความรักให้กับคุณนะ นี่โรแมนติกมากขึ้น อะไรมากขึ้น คุยกันรู้เรื่องนะคะ เนี่ย พากันไปดินเนอร์ พากันไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ กาดอกจันไว้เลยสำหรับชาวธาตุลมนะ เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ ดีมากเลย